ปลาทะเลมีเรื่องที่ทำให้ตกตะลึงอยู่หลายชนิด และปลาชนิดนี้ในภาษาอาหรับจะเรียกมันว่าปลาพาฝัน และนี่ก็ไม่ได้เป็นการพูดเกินจริงแต่อย่างใด เพราะหากคุณกินปลาชนิดนี้เข้าไป คุณอาจจะได้พบกับภาพหลอนที่สดใสและน่ากลัวเป็นเวลาหลายวัน จริงๆ แล้วมันเป็นเช่นเดียวกับสารเสพติด LSD ถ้าดูแล้วชอบอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ด้วยนะครับ ปลาทะเลตัวนี้มีชื่อว่าซาเลมาฟอกกี้ เป็นปลาทะเลที่มีขนาดประมาณ 31-45 เซนติเมตร มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าซาปาซาปาหรืออีกชื่อคือ Dream fish ซึ่งอยู่ในวงปลาอีคุดหรือปลาจาน ลักษณะเด่นของปลาชนิดนี้คือ มีแถบสีทองพาดไปตามความยาวของลำตัว เป็นปลาที่พบกระจายพันธุ์ในมหาสมุทรแอตแลนติกตะวันออก ตั้งแต่อ่าวบิสเค ไปจนถึงแอฟริกาใต้รวมถึงทะเลเมดิเตอร์เรเนียน จัดเป็นปลาเศรษฐกิจใช้เนื้อในการบริโภคและตกเป็นเกมกีฬา หากดูจากรายละเอียดของปลาชนิดนี้มันก็ดูเป็นปลาธรรมดาธรรมดาที่ใช้กินกันได้ แต่ทำไมชาวอาหรับจึงเรียกปลาชนิดนี้ว่าปลาพาฝัน แล้วทำไมมันจึงมีพิษทำให้เกิดหลอนประสาทได้เหมือนกับ LSD สำหรับผลของการกินปลาชนิดนี้ชาวโรมันรู้มานานแล้วว่า หากใช้ปลาชนิดนี้ในปริมาณที่น้อย จะทำให้เกิดอาการเคลิบเคลิ้มล่องลอย หรือเรียกรวมๆว่าปลาที่มีสรรพคุณหย่อนใจ แต่ไม่ใช่ทุกส่วนของปลาชนิดนี้จะทำให้เกิดเรื่องนี้ได้ แต่เป็นที่ส่วนหัวของมัน นั่นเพราะหัวของปลาชนิดนี้จะเป็นส่วนที่ทำให้เกิดภาพหลอน หากคุณกินหัวของปลาพาฝัน จะทำให้เกิดอาการภาพหลอนที่รุนแรง โดยอาการของพิษที่จะเกิดขึ้นหลังจากกินปลาจะมีอยู่หลายอย่าง เช่น หูแว่วและเห็นภาพหลอน เพ้อ ขาดสติ ควบคุมการเคลื่อนไหวไม่ได้ คลื่นไส้ ฝันร้าย เวียนหัว ทรงตัวลำบาก และมีอาการอื่น ๆ ที่เกิดขึ้นจากระบบประสาทส่วนกลางถูกรบกวน หากอาการหนักคุณจะถูกหามส่งโรงพยาบาล แล้วทำไมปลาธรรมดาชนิดนี้จึงมีพิษหลอนประสาท เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยในปี 2012 ความจริงมันไม่ใช่ปลาทุกตัวที่จะมีพิษแบบนี้ แต่จะมาจากปลาที่อาศัยอยู่บริเวณที่มีหญ้าทะเลที่ชื่อว่าโพซิโดเนียโอเซียนิกาซึ่งเป็นหญ้าทะเลที่พบบริเวณผืนทรายของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ที่ความลึกประมาณ 1-35 เมตร แต่ไม่ได้หมายความว่าหญ้าทะเลชนิดนี้จะมีพิษแน่ๆ อาจเป็นเพราะแพลงก์ตอนพืชที่อาศัยอยู่กับหญ้าทะเล และเมื่อปลาพาฝันกินแพลงก์ตอนพืชที่เกาะติดหญ้าทะเลชนิดนี้เข้าไป มันจะเริ่มสะสมพิษเข้าไปในร่างกาย และจะมีมากเป็นพิเศษที่บริเวณส่วนหัวของปลา แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีรายงานที่ชัดเจนว่า จริงๆ แล้วเป็นเพราะแพลงก์ตอนกินหญ้าทะเลเข้าไป จึงกลายเป็นแพลงก์ตอนพิษ หรือเป็นเพราะแพลงก์ตอนมีพิษอยู่แล้ว เลยทำให้เกิดพิษที่คล้ายกับ LSD แต่ยังไงซะหากปลาพาฝันกินแพลงก์ตอนหรือหญ้าทะเลเข้าไป มันก็จะกลายเป็นปลาพาฝันที่สมบูรณ์แบบ แน่นอนว่าหากมันไม่ได้กินก็ไม่เป็นอะไร มีรายงานหลายชิ้นที่ระบุถึงอาการหลอนประสาทของปลาชนิดนี้ โดยเฉพาะที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย ซึ่งเกิดขึ้นในปี 2006 เมื่อมีการตีพิมพ์บทความที่กล่าวถึงชายสองคนที่กินปลาชนิดนี้ ในร้านอาหารสไตล์เมดิเตอร์เรเนียน จากนั้นก็มีอาการหูแว่วตลอดเวลาและเกิดหลอนประสาทอย่างรุนแรง โดยรายงานกล่าวว่าชายทั้งสองเกิดอาการหลอนหลังจากกินปลาไปได้ 2 ชั่วโมง เขาเล่าว่ามันเริ่มจากอาการวิงเวียนอย่างรุนแรงและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ การมองเห็นเริ่มเลือนลาง กล้ามเนื้อก็อ่อนแรงและอาเจียน เขาพยายามขับรถกลับบ้านแต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ ขณะเดียวกันก็ได้ยินเสียงสัตว์นานาชนิดกรีดร้องอยู่ข้างหูตลอดเวลา เขาทนกับอาการนี้นานถึง 36 ชั่วโมง จนสุดท้ายก็ต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล และนี่คือตัวอย่างเล็กๆ น้อยๆของปลาพาฝัน ที่จริงเราก็ทราบกันอยู่ว่าพืชและสัตว์ที่นำมาทำอาหารมีอยู่หลายส่วนที่มีพิษ เราต้องหลีกเลี่ยงโดยการสังเกตให้ดี และหากถามว่าสัตว์ชนิดไหนที่คล้ายๆกันอย่างนี้ ผมว่าในประเทศไทยก็มีอยู่หลายชนิดอย่างเช่น ปลาบ้าและปลาพวง หลายคนอาจคิดตลกที่ผมบอกว่าปลาบ้ามีพิษ สำหรับคนรุ่นใหม่อาจไม่รู้ว่าปลาบ้าในธรรมชาติสมัยก่อนมีพิษรุนแรงมาก แต่พิษของมันมาจากพืช ซึ่งก็คือลูกกระเบาและลูกลำโพง และปลาบ้าก็ชอบกินของพวกนี้มาก แต่ไม่ต้องกลัว ถ้าในสมัยนี้ ถ้าคุณไม่ซวยจริงๆ คงไม่ไปกินโดนปลาบ้าที่มีพิษแน่ ส่วนอีกชนิดคือปลาพวง ก็มีเหตุคล้ายๆกับปลาบ้า เอาไว้ผมจะมาเล่าให้ฟังกันภายหลัง เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องปลาพาฝัน ปลาที่จะส่งคุณเข้าสู่ความฝันได้จริงๆ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ด้วยนะครับ